สวัสดีครับ วันนี้เรามี ยำสะเดาหมูสับนะครับมานะครับเสนอ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับ ตามมากันนะครับ ว่า วิธีการทำมีอะไรบ้าง มารับชมกันได้เลย
ของกินอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือยำสะเดานะครับ ทุกคน แต่วันนี้เราจะดำยำสะเดา หมูสับนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ลวกเรียบร้อย ก็ใส่ไปเลยนะครับ
น้ำ
ก่อนอื่นเราก็จะมาโขลก พริกนะครับ เพื่อทำ อ่า พริกยำนะครับ
ที่เขากิน
อืม ไม่ต้องใส่ นะครับ อันนี้ก็โขลกพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ในหมูที่เรา ลวกไว้นะครับ แต่คราวนี้เราก็ มาหั่น หัวหอม หอมใหญ่นะครับ อืม นี่นะครับ แล้วก็มาหั่น หอมแดงกันต่อนะครับ ครับมา อันนี้เราก็หั่นหอมแดงเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่นะครับ แล้วก็มาหั่น นี่ครับมะเขือเทศนะครับ อืม อืม แล้วก็มามะนาวนะครับ นะครับ แล้วก็มาปรุงรสกัน ผงนัวนะครับ ครับ ก็ รสดีหน่อยนึงนะครับ ตามด้วยอุ้ย น้ำปลานะครับ นี่ครับ แล้วก็เติมปลาร้าหน่อยนึงนะครับ อืม อืม อ่า อ่า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลหน่อยนึง เอ้า นี่ครับ อืมและพระเอกของเราครับเป็นสะเดานะครับ นี่ครับยำเลย อืมแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับชิมรสหน่อยนึง อืม เดี๋ยวบีบมะนาวหน่อยนึงนะครับ อืม เติมน้ำตาลหน่อยนึงนะครับ อ่าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับนี่ก็คือ ยำสะเดาของเรานะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับยำสะเดาของเรานะครับ มาพร้อมเสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ นี่ครับ อืม อร่อยอร่อยเลยนะครับทุกคน ยำสะเดาของเราเสร็จเรียบร้อย ไป ไปกินข้าวกัน